สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้วันที่ 29 เมษายน 2567 ค่ะ มื้อนี้เป็นวันจันทร์ค่ะ คุณผู้ชม วันจันทร์สุดท้าย สัปดาห์สุดท้ายของเดือนค่ะ เป็นสัปดาห์สุดท้ายแล้วค่ะ คุณผู้ชม แป๊บๆ เดียวเองค่ะ ก็จะฮอดสิ้นเดือนเนาะค่ะ คุณผู้ชม แล้วก็วันที่ 1 ก็จะเป็นวันแรงงานค่ะ วันที่ 2 รัฐบาลไทยก็จะออกสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ คุณผู้ชม จินตนาจะลงแนวทางรัฐบาลไทยวันที่ 2 ค่ะ พฤษภาคม 2567 ค่ะ คุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งหวยคนสกุลจันทร์ค่ะ คุณผู้ชม หวยคนสกุลจันทร์ค่ะ งวดที่แล้วเพิ่นให้มาเป็นแบบใดค่ะ งวดนี้ไปให้มาแบบใดค่ะ แนวทางของเพิ่นเนาะค่ะ ที่ได้มาจากเจ๊แดงคนเดิมค่ะ ช่องเจ๊แดงคนเดิมค่ะ คุณผู้ชม ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาให้กับจินตนามาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ จินตนาก็ได้ความเมตตาจากเจ๊แดงค่ะ เพิ่นแบ่งปันให้มาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งตัวเลขแนวทางแต่ละอาจารย์ที่เพิ่นให้มา น่าเชื่อถือค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเพิ่นก็คัดสรรให้มาแล้วค่ะ เพิ่นให้แต่สิ่งที่ดีๆ เนาะค่ะเนาะ แล้วก็เอามาฝากคุณผู้ชมสองสามงวดแล้วค่ะคุณผู้ชม สี่งวดแล้วค่ะ ของเจ๊แดงค่ะ สี่งวดก็คือวันเริ่มต้นการทำงานของจินตนาค่ะ จินตนาก็ได้มาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันแล้วเนาะค่ะเนาะ คันมักกะจั่งจัดเด้อค่ะคุณผู้ชม คันบ่มักกะผ่านค่ะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ รัฐบาลไทยของได้มาจากช่องเจ๊แดงค่ะคุณผู้ชม เพิ่นแบ่งปันให้มาค่ะ แล้วก็จินตนาก็มีในช่องก็มีลาวพัฒนา มีฮานอยค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าฮานอยนี่รัฐบาลไทยออกนี่ จินตนาจะงดมื้อหนึ่งค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าทำงานคนเดียว โทรศัพท์เครื่องเดียว มันบ่ทันค่ะ เพราะว่าเวลาเพิ่นส่งเลขเข้ามาเนาะค่ะ เพิ่นก็ส่งเข้ามาทางมือถือแม่นบ่ค่ะ แล้วบัดทีนี้พอเฮาจะลอกเนาะค่ะ ในขณะที่โทรศัพท์กำลังโหลดคลิป มันไปลอกเอาไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม มันก็เลยเสียเวลาค่ะ นี่แหละก็คือปัญหาค่ะคุณผู้ชม จินตนาก็เลยฟ้าวค่ะ ฟ้าว อยากฟ้าวลง ฟ้าวหาตัวเลขให้คุณผู้ชมเบิ่ง แต่ถ้าคันมีเวลาก็จะลงให้ก่อนเด้อค่ะ สำหรับคอฮานอยค่ะ ถ้าเพิ่นให้มากลางคืนดึกๆ เนี่ยค่ะ จินตนาจะลงให้ก่อนก็ได้ค่ะ แต่ทีนี้ความเป็นไปได้มันจะมีไหมล่ะทีนี้นะคะคุณผู้ชม ปัญหาก็คือตอนเรามานั่งเขียนค่ะ จินตนาสุขภาพบ่โอเคปานใดช่วงนี้เนาะค่ะ ก็เลยบอกไว้ก่อนนะคะคุณผู้ชมค่ะ เอาค่ะ ตัวเลขแนวทางของจินตนาที่ได้มาจากเจ๊แดงก็คือ มีของคนสกุลจันทร์ แล้วก็คลิปต่อไปจะเป็นคนตระกูลแสนสุขค่ะคุณผู้ชม แล้วก็แม่สว่างค่ะ ของแม่สว่างก็ได้มาแล้วค่ะ ตัวเลขแม่นๆ ตัวแม่สว่างตัวเลขบ่หลายค่ะคุณผู้ชม มีทั้งหมดแปดคู่ค่ะ รวมหมดแล้วค่ะคุณผู้ชม แต่ยังไปกลับไม่ได้ค่ะ เพราะว่าให้คุณผู้ชมเบิ่งเอาค่ะคุณผู้ชม ว่ามักตัวใดเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ก็เลือกเบิ่งเอา ว่าตัวเลขแนวทางที่เพิ่นให้มาจากการคำนวณค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ คุณผู้ชม อันนี้ใช้ได้อยู่เสมอค่ะ ก็คือพิจารณาเบิ่งก่อน แล้วก็เบิ่งนำกันก่อนค่ะ คุณผู้ชม เอามาลงในช่องไม่ใช่ว่าจะให้เชื่อค่ะ คุณผู้ชม ก็ต้องเบิ่งไปนำกันเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ แล้วก็วิเคราะห์นำกันดีๆ ซะก่อนค่ะ การลงทุนมันคือความเสี่ยง มีความเสี่ยงหลายค่ะ คุณผู้ชม ตัวเลขมาจากการคำนวณล้วนๆ ค่ะ อันนี้เตือนเสมอเลยค่ะ คุณผู้ชม ค่ะ สำหรับผู้ที่คอมเมนต์เข้ามา จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่คอมเมนต์ให้ความสนใจเกี่ยวกับตัวเลขเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เกี่ยวกับสุขภาพนำค่ะ คุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่มีน้ำจิตน้ำใจสนใจเอาใจใส่กันซึ่งกันและกันเนาะค่ะ กะจินตนากะมีคุณผู้ชมค่ะ ที่รอดูจินตนาพูดอยู่ บางมื้ออาจจะพลั้งเผลอพูดนั่นนี่ไปเรื่อยเปื่อยค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าด้วยที่ว่ามันสับสนหลายแนวเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ จินตนาก็พยายามจะโฟกัสไปแต่ที่ตัวเลข แต่เราต้องทำยังไงค่ะ ต้องไปเรียนรู้ค่ะ คุณผู้ชม พัฒนาการไปเรื่อยๆ ตอนนี้อย่าเพิ่งเบื่อกันค่ะ คุณผู้ชม ก็ฟังกันไปก่อนเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ก่อนที่จะเลื่อนหนีจากค่ะ ฟังจินตนาแล้วก็แนะนำนำค่ะ คุณผู้ชม จินตนาไม่ชอบที่ให้ชมค่ะ <laughs> มักอยู่ค่ะ แต่ว่าบ่แบบว่าบ่ต้องชมค่ะ ให้ติมาค่ะ คุณผู้ชมว่าจะให้ทำยังไง แนะนำดีกว่านะคะเนาะ เพื่อปรับปรุงค่ะ ทุกอย่างจะได้ดีขึ้นค่ะ ดีผู้เดียวดีบ่ได้เด้อค่ะ คุณผู้ชม คันคุณผู้ชมบ่ย้องค่ะ ต้องให้คุณผู้ชมเป็นผู้ตัดสินค่ะ ว่าจะดีเนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ ค่ะ อยู่คนเดียวสิว่าเจ้าของดีมันบ่แม่นเนาะค่ะ ไม่ถูกค่ะ ไม่ควรค่ะ เอาค่ะ ไปเบิ่งแนวทางรัฐบาลไทยวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 กันเลยค่ะ ค่ะ หวยของคนสกุลจันทร์เนาะค่ะ ของเจ๊แดงเหมือนเดิมค่ะ คุณผู้ชม ของเจ๊แดงให้มาเหมือนเดิมค่ะ ของหวยคนสกุลจันทร์เนาะค่ะ ของงวดที่แล้วเพิ่นบ่เข้าค่ะ คุณผู้ชม เพิ่นก็ให้มาบนกับล่างคือกันเนาะค่ะเนาะ ไม่เข้าค่ะ แต่ว่าก็มีเฉียดๆ อยู่ค่ะ คุณผู้ชม ถ้าอีกนิดนึงก็คงเข้าเนาะค่ะเนาะ ถ้าตีลังกาเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ เพิ่นให้มาเป็นหลัก 6 เนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ อันนี้เจ๊แดงเหมือนเดิมค่ะ อันนี้เจ๊แดงคนเดิมนะคะ แบ่งปันให้มาค่ะ คุณผู้ชม ให้คุณผู้ชมได้เบิ่งค่ะ หวยสกุลจันทร์วันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เด่นบนเนาะค่ะ บนเพิ่นให้มาเด่น 3 กับ 7 ค่ะ งวดนี้เนาะค่ะ 7 ชนกันหลายๆ ค่ะ คุณผู้ชม 7 ชนกันเยอะมากเลยค่ะ รู้สึกว่าหลายสำนักอีหลีค่ะคุณผู้ชม มี 3 กับ 7 3 ก็หลายค่ะคุณผู้ชม งวดนี้ คุณผู้ชมว่ามันจะมาบ่ค่ะ มี 3 มี 7 มี 9 ค่ะคุณผู้ชม รู้สึกว่าหนักเหลือเกิน มาแบบน้ำหนักหลายกว่าเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ อันนี้วิเคราะห์เนาะค่ะคุณผู้ชม เว้าสู่กันฟังค่ะ เพราะว่าจินตนาเห็นเนาะค่ะ แต่ละสำนักค่ะ เพิ่นมั่นใจก็มี 3 เนาะค่ะเนาะ มี 3 มี 7 มาลุ้นกันค่ะคุณผู้ชม มี 9 แต่ละสำนักให้มาจะคล้ายๆ แบบนี้หมดเลยค่ะ 4 เนี่ยจะบ่ค่อยมีเลยค่ะคุณผู้ชม หายไปไสเนาะ มีแต่เป็นตัวประกบซื่อๆ ค่ะ เอาค่ะคุณผู้ชม วันที่ 2 พฤษภาคม 2567 ค่ะ คนสกุลจันทร์ให้มาบนเด่น 3 กับ 7 ค่ะ เด่น 3 กับ 7 แล้วก็จับคู่ให้ 31 32 37 38 ค่ะ 72 73 74 76 เพิ่นเด่น 72 แล้วก็ 73 ค่ะคุณผู้ชม ค่ะ อันนี้เป็นบนแล้วค่ะคุณผู้ชม ส่วนข้างบนนี่เป็นบนค่ะ ส่วนล่างนี่จินตนาทับไว้นะคะ คุณผู้ชมจะได้เข้าใจเนาะ ค่ะ แล้วก็เด่นล่างค่ะ เด่นล่างเนี่ย เด่น 9 ค่ะคุณผู้ชม 9 จะมาไหม แล้วก็ 94 95 96 93 91 98 ค่ะคุณผู้ชม 98 จะเป็นตัวเก่าบ่ค่ะ หรือจั่งใดค่ะคุณผู้ชม 95 แต่ว่า 95 ได้ยินมีเสียงมาแน่เนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ มีเสียงมาบ้างแล้ว แล้วก็ 93 ค่ะ ที่ได้ยินอยู่ตอนนี้เนาะค่ะเนาะ บ่รู้ว่าทางบ้านคุณผู้ชมจะเป็นจั่งใดเนาะค่ะ แล้วก็ 9 และ 7 มาได้หนึ่งตัวว่าซั่นค่ะคุณผู้ชม บ่บนกะล่างล่ะค่ะคุณผู้ชม ของคนสกุลจันทร์ค่ะ อันนี้เพิ่นวิเคราะห์เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็เลยว่า 9 และ 7 น่ะ มาได้แค่หนึ่งตัวค่ะ ค่ะคุณผู้ชม ประวัติของงวดที่แล้วค่ะ อันนี้แคปหน้าจอเด้อค่ะคุณผู้ชม เอาไปเบิ่งค่ะ แนวทางรัฐบาลไทยเอาไว้ดูค่ะคุณผู้ชม เสนอมาเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะคุณผู้ชม ไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นค่ะ เนี่ยค่ะ ล่างนี่บนค่ะ เอาค่ะ ประวัติของงวดที่แล้วค่ะคุณผู้ชม เพิ่นให้มา 65 67 68 ค่ะคุณผู้ชม แต่ถ้าทางบ้านเฮาเพิ่นสิเอิ้นว่าตีลังกาก็ได้เนาะค่ะคุณผู้ชม เด่น 3 กับ 6 อะค่ะ ที่นี่เพิ่นถ้าเด่น 3 กับ 9 เนี่ย ตีลังกาใส่เลยค่ะคุณผู้ชม นี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะ เนาะ เอาค่ะ แนวทางก็คือแนวทางล่ะค่ะคุณผู้ชม ให้เบิ่งแล้วก็ให้พิจารณาไปนำกันค่ะ แนวทางมาจากการคำนวณค่ะ มันไม่ได้จากเหมือนกับเห็นมาจากทางที่ในกองสลากเนาะค่ะคุณผู้ชม เอาง่ายๆโลดค่ะ ก็คือ เพิ่นเฮ็ดคำนวณมาว่ากองสลากจะต้องออกมาตรงกับเฮาแน่ละ อิหยังประมาณนี้เนาะค่ะ คุณผู้ชมเนาะ แต่ไม่มีใครรู้หรอกว่ามันจะเข้าจะหลุด ก็พิจารณาเอาค่ะ คุณผู้ชม ตัวเลขแนวทางรัฐบาลไทยค่ะ เอามาเสนอให้คุณผู้ชมได้เบิ่งเป็นแนวทางกัน ไปจับสลากกินแบ่งกันเนาะค่ะเนาะ เอาค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่เข้ามาชมมาเบิ่งจินตนา Channel แล้วก็ขอให้คุณผู้ชมจงหมานๆ ปังๆ ในวันที่ 2 พฤษภาคม 2567 นี้ทุกๆ คน จงหมานๆ ร่ำๆ รวยๆ ทุกคน สุขภาพดี แข็งแรง มีจิตใจชื่นบานทุกๆ คนเด้อค่ะ คุณผู้ชมอย่าเจ็บอย่าไข้ค่ะ สวัสดีค่ะ